วันนี้มาดูหนังในโรงเขมจิราต้องรอด EP 8 พวกแกไอ้เพื่อนรัก นี่ฉันมากำลังจะขึ้นหน้าขึ้นผมแก ฉันมาที่ The mall
บางแค
บางกะปิ
บางแค บางแคหนึ่งสองสาม
ไม่รู้บางแคบางกะปิ บางกรวยบางทุกบางอ่ะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันเงยหน้าขึ้นมา ฉันก็อยู่ที่ห้างแล้ว พวกแกรอติดตามได้เลยสรวนแน่นอนตามสไตล์ เอ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกแกไม่อาย ฉันก็ไม่อาย
ต้องถือแบบนี้อ่ะ
แต่เมื่อกี้หนูจำพี่ไม่ได้ อ๋อจำขมิ้นดิมได้นี่แหละ มาแล้วจ้า วันนี้มาดูได้ดูหนังปะเนี่ย เออ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน แล้วกลัวเหรอทำไมอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปขึ้นหน้าก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เนี่ยเดี๋ยวฉันแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวออกมาหานะ
มากคนเยอะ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 มาก อุ้ยคนเยอะมาก คนเยอะมาก
ของอะไรอะเกาหลี
คือแบบเดินมาพร้อมกับชุดนอนแล้วก็มาร์กหน้า แล้วก็ดื่มเบียร์แล้วค่ะ
ตอนแรกก็จำไม่ได้แต่จำทีมพี่ได้ค่ะอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
แต่เขาบอก EP นี้น่าจะแซ่บ
แซ่บ
uncut ด้วยนี่
ถูกต้อง
โอ้ยบอกขาดหมดแล้วมั้ง
กลับบ้านไปกูจะดูวนสัก10 ที สวมมาเลยจ้า เอาเลยดู จึ้ง สวัสดีค่ะ นานมากบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Hello.
แล้วก็
Today is so now we're gonna understand how we're I was
Today is so how
Yeah, and the scout organized now, start first now.
I'm scalpel now and stop is down.
Yeah, it's freaking style and how.
Oh, it's like figure down. It's a hard work like that.
Yeah, not for the stop first.
Oh, now it's before you
Oh yeah.
Yeah.
Thank you, thank you.
คือเป็นภาษาอีกแบบอีก multiverse หนึ่งเข้าใจปะขั้นกว่า เออเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละแต่ว่าอยู่อีก multiverse หนึ่งคือวันนี้เราแบบมาตรงมาเติมอะแกเข้าใจว่าใจมันฟูคือ
Yes.
Yeah.
<laughs>
คือกูเกือบไม่ทันนะมึง ช่วยด้วย
Yes.
นี่คือ
เอาเลยพี่เชนใส่ชื่ออะไรนะ
Now it's made in Thai ใช่ไหม
โอ้โอ้진짜
Yeah.
진짜 왜?
โอเค
ไปชิงจ้าแล้ว
오, 오,
เหมือนกันเลยอ่ะเสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
啊，我好
หรือชอบของมัง
เฮ้ย
然后对对
我是我好
啊呀啊，你是什么名字？
哦哦
呀，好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 。
นึกบางคำมันไม่ออกมันนึกไม่ออก
คือมันพยายามคิดเวลาจะพูดอะไรเราคิดว่าไม่อ่านมันคิดว่าอะไรนะคิดไม่ออกคิดไม่ออก
จบยัง
จบยังมึงคัดยังไหนมึงบอกคัดยัง
คัดแล้วค่ะคัดแล้ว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 
มึงเอาท่าใหม่ท่าใหม่เรายืนท่าปกติ
ท่าไม่ใช่ท่าใหม่อันนี้เป็นท่าที่สาม
ใช่ถ้าแบบว่าภาษากายเวลาพักอย่างเงี้ยเราก็จะพักขากันแบบนี้ feel คนเมื่อยเมื่อยเมื่อยแบบอยู่ต่างดาวเงี้ยเราอะไรอย่างเงี้ยปกติเราอยู่ดาวอังคาร
อุ้ยไม่มีกระจก
ต้องคือยังไงกดก้นแล้วก็กด
Yes, and strong นิดหน่อย
อันนี้เป็นเปิดคู่มือดาราของเฟิร์สวันนะคะ เพราะว่าแบบเราไม่รู้เหมือนกันว่าดาราเขาต้องทำตัวยังไง เราก็เลยแบบมาเรียนกับเฟิร์ส
เอานี่เลย
เออเฟิร์สบอกว่าเวลาแบบ
ดีเลย
ผู้คนให้กดสะโพกลง
Yes.
ใช่แล้ว
มือจิกนิดนึง
จริงนิดนึง
Yes.
Yes.
อีกมือหนึ่ง pause.
Pause, pause, right, yeah, right there. โอเคคือแบบคือมึงเข้าใจไหมนี่เราคือยังไงเป็นมึงกูจะถามจริงนะเออไม่อยากจะพูดอะไรกับเขาบ้างเหรอ
แค่ฟังก็เหนื่อย
No, you เหนื่อยอะไร
ขนม
เหนื่อยเหนื่อยคืออะไร
วันนี้ถ่ายแบบ Gen Z เขาถ่ายแบบ Gen Z
โอเค
เขาถ่ายแบบ Gen Z ลอง
นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
Wow, beautiful นะ It's now very long. Oh wow.
นี่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนอื่นบ้าง
น่าจะเป็นสื่อ
ทำไหมเงินเดือนเท่าไหร่
หนูลาออกได้เลย
ขอสัมภา
Hello. Wow.
มึงฟังนะพญานาคเขากิน chicken
Chicken.
Oh, chicken?
Chicken.
Oh, no, right now, very good salt and it's not very good.
Yeah, team
Oh,
protein you.
wow.
โอเค ภาษาเฟิร์สวันแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วนะบัดนี้
<laughs> Oh, wow.
มึงอย่ามาถ่ายเราสิไปถ่ายคนอื่นไปถ่าย
Oh, yeah, sure.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่ารักมากโอ้ยโอ้ย
Oh, wow.
นี่คือเต้าหู้ขาวของจริงแล้ว
Oh, wow.
ไม่เห็นจะเต้าหู้เลย น่ารักบ้องแบวอ่ะ You so cute, you so beautiful.
บอกแล้วว่า
You so baby นี่ไหนต้องพูดอย่างนี้ อูแวะ
แว
อุ้ยเฟรมทองคำอะอูแวะไหม
แว
เฮ้ย ต้องอุ้มแล้วปะ คนตอนนี้คนอื่นเขามองว่าเราเป็นบ้าไอ้เฟิร์สหยุดดิ
ไม่มีนะ
กูถ่ายอยู่
ไม่มีนะพี่
จริงเหรอ
ไม่มี
อย่าทำตัวประหลาด
ผมไม่เคยประหลาด
จริงพี่ก็ไม่เคยประหลาด เหนื่อยอ่ะ
เข้าได้ยังไงตอนนี้
spoil ได้ไหม
คือเขาบอกว่ามีทางเลือกหลายทางมากให้น้องเขม
ยังไง
อันหนึ่งคือน้องเขมอาจจะแบบเอามือไปโดนอะไรแล้วแบบเกิดอะไรขึ้นที่วิทยุแล้วแบบ shot feel อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ไม่จริง
ได้จุ๊บกัน
พี่ไม่เชื่อ พี่เห็นสายตาแล้วแบบ คือตอนเนี้ยแผลเป็นยังไงบ้าง แผลข้างหลังเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
ตอนนี้แผลก็ค่อนข้างแบบว่า ค่อนข้างหายดีขึ้นแล้วครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่เราทาเองเราไม่ต้องการให้ใครมาทาให้เรา
หรอ แต่ปากเบิร์นๆเนาะ หรือว่า
มันเป็นเคล็ดลับ
เดี๋ยวลงเลย
รอดู
ไม่รอ พูดเลยได้ไหม
ไม่แล้วพี่เจนคิดว่าไง คิดว่าความเป็นไปได้ที่จะเปิด
พี่ว่าแน่นอน
EP 8 มา
พี่เห็นสายตาพญานาคแล้ว พี่ว่าแน่นอน
<laughs>
ถ้าพญานาคยังไง
ถ้าพญานาคเหรอ
เออ แล้วอย่างนี้เหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไง
ถ้าสมมติ แล้วพญานาคที่ทาแผลเราล่ะ
พญานาคที่ทาแผลเรา
ถ้าเขายังไง
นี่ประมาณนี้
อย่านะ
<laughs>
อย่านะ มันจะเอาอย่างนั้นกัน
มันจะ มันจะอย่างนั้น
จะอันนั้นน่ะ
นี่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 
ฮะ
โดนเรียกแล้ว
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่เหรอ
อ้าวใช่ใช่ iPhone อันนี้ iPhone ที่ถ่ายจาก iPhone 17 Pro Max สี Deep Blue แล้วก็2 เทราไบต์ด้วยนะคะ
ว้าว
เอ้ย นี่ภาษาเดียวกับเฟิร์สเลยนะ wow
ว้าว
ว้าว
It's so cool.
เอ้ยอ่ะ
ไม่เขาถามว่าคุณพญานาคอะไรมีท่าอะไร
มีท่าพญานาคไหม ขอดูหน่อยท่าพญานาคเป็นยังไง
3 2 1
2 1อันนี้อะไรอ่ะ พญานาคอะไรอ่ะ
พญานาคน้อยของเฟิร์สวัน
อ่ะทำซิ
เออเดี๋ยวเราขอดูด้วยตาเนื้อดีกว่านะเราเสิร์ฟให้พวกแกแล้ววันละนิดโอเคปะ
ไปพี่เจนไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมมาก
อีคนซื้อตามฉันได้แล้วนะ
รูปภาพครับรูปภาพรูปภาพ
ได้ แล้วขอลง ว่าตรงนี้ดีขึ้น ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่แก่แล้วพี่ยืนได้อย่าทำเหมือนพี่ที่เป็น
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คนแก่
นั่งกับน้องแล้วกัน
โอ้โห อ้าวถือกล้องนี้เราก็ผ่านไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค
ไม่ได้เลยตอนนี้
ให้ หน่อย มือถือแก
ส่งมือถือไปหน่อยครับ
ส่งมือถือไปคนที่น่ารักที่สุด
ว้าย
โอ้ย
โหช่วยสนใจกล้องหน่อย คือหันหาไฟหน่อยได้ไหม
หันบอกเก่งว่า
เฟิร์สหันหาไฟหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ให้ส่งต่อแล้วเหรอลูก นั่นแหละ
เอออ่ะ
คือส่งต่อไปให้กับคนที่สวยที่สุด สวัสดีครับ
เติมด้วยเหรอ
มากันเรียบร้อยแล้ว ทั้งห้าท่านตรงนี้ทักทายแฟนๆก่อนเลยค่ะ
3 2 1สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจากเขมจิราต้องรอด สวัสดีครับผมเอิ้นมาติมันนะครับ รับบทเป็นชาญวิทย์ครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับผมรับบทเป็นเจตนาครับผม
ครับผมนภัสกรปิงเมืองนะครับน้ำปิงรับบทเป็นเขมจิราครับ
สวัสดีครับ เก่ง หฤษฎ์ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรันครับ
สวัสดีค่ะ เจนิสนะคะ เจนิสเจณิสตาค่ะ รับบทเป็นเขมสุระเอ้ย เขมิกา
<laughs> เขมิกา
จิรา
เขมิกา
เขมิกา
<laughs> แต่ว่า เธอแต่ว่าเมื่อกี้เธอพูดชื่อเธอถูกนะคะเพราะว่าหลาย ๆ คนมอบให้แล้วฉายาคือเขมสุรา
คืออยากเป็นเขมิกาค่ะ ให้โอกาสเป็นดาราได้ไหม
อยากเป็นเอางั้นอ้อนวอนขอแฟน ๆ ขอเป็นดารา
ได้ไหมคะ ขอเป็นเขมิกาได้ไหมคะวันนี้
นี่เห็นไหมล่ะ
แต่พี่เจนิสเล่นดีมากเล่นดีมาก เห็นโพสต์หนึ่งแบบดีใจมากพี่เจนิสบอกว่าได้มาแสดงเป็นเข็ม
มิกาค่ะ
เข็มมิกา ทำให้รู้สึกว่าแบบ ในอาชีพนี้ยัง
ยังทำได้อยู่ก็คือยังเป็นนักแสดงอยู่ต่อให้เราจะเป็นนักดื่มแค่ไหน
ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งเรื่องการแสดงเราก็ทุ่มเทให้อยู่
อ่า
จริง
ไม่แต่ว่า
ว้าว
ว้าว
น้ำปิงและทีมงาน
Break it now
ยังไงน้ำปิงยังไงลูก
จิรารู้สึกว่า ขอเป็นตัวแทนเลยละกันว่าอยากขอบคุณพี่เจนิสมาก
ยังไง
ๆ ที่แบบให้เกียรติมาร่วมอยู่ในโปรเจกต์
นี่เห็นไหมล่ะ เธอเรามาถึงขอบคุณเลยแสดงว่าปิดตัวละครแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ไม่หมายถึงว่า
<laughs> ยังเนอะเรายังอยู่ด้วยกันเนาะ
ยังอยู่ด้วยกันยาวๆค่ะ
โอเค
นับตั้งแต่ที่เราฉาย
โอเค
EP 1 จนถึง EP 8
ค่ะ
เราได้พี่เจนิสร่วมโปรโมทคอนเทนต์เบื้องหลังคอนเทนต์ TikTok ระหว่างทางเยอะมาก
ใช่
ก็
ใช
ถือว่าเป็นวาสนาของพวกเราเหมือนกัน
่
อุ้ยอย่าพูดว่าวาสนา
ที่ได้แบบเขมิกาเวอร์ชันนี้ครับ ก็ฝากขอทุกคนปรบมือให้พี่เจนิสหนึ่งทีครับ
วู้
เลิศมาก เห็นไหมล่ะ EP 7เนี่ยทำให้ทุกคนแบบ อุ้ยเขาเรียกว่าแบบ ยังไง ทุกคน เขาเรียกว่าแบบผีเสื้อเนี่ยบินไม่เป็นสุขเลยอยู่ในท้อง พี่เติ้ลยังไงคะ
ครับ ยังไง ทำไมครับ
อธิบายชี้แจงในเรื่องนี้สิคะ หลาย ๆ คนนี่เตรียมไม้เรียวแล้วนะคะ
เขาเตรียมไม้เรียวแล้วเหรอ
เตรียมไม้เรียวแล้ว เพราะว่าพี่ชาญเนี่ยอยู่ ๆ ก็ถอดแว่นละ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะไหนพูดสิ
ผมอะถอดแค่แว่น แต่ที่เหลือเป็นเขาถอด
ยายเจด
ผมอยากรู้ว่า กำแพงหมอน
เออ
ถูกทำลายได้ยังไง
อ่ะ ในเรื่องของกำแพงหมอนเนี่ย ฉันเห็นว่ายายคนนี้เป็นคนทำลายด้วยตัวเอง
เอาเหรอ
เออ
ครับ ผมก็ทำลายหมอนแล้วก็ทำลาย
ว้าย ไม่นะ
ทำลายหมอนแล้ว
เอ๊ะยังไง
ทำลายหมอนเดียว
ทำลายหมอนดีแล้ว
ทำลายหมอนแล้วก็เรียกว่าข้ามไป
เรายังไงเราตอบคำถามยังไง
โอ้ครับผม
หาเขาถูกต้องไหม
ฮะ ฮะ
ซึ่งอีกหนึ่งคนที่ร่วมมือการทำลายกำแพงหมอนกับเรา
ครับผม
น้องเจตนายังไงคะ
ผมไม่เกี่ยวครับ
เออเฟิร์สว่าเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบวู้ทุกคนแบบ หลังหนูเนียนอยู่นะลูกแบบเนี้ย เออ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
<laughs>
EP 8นี่อาจจะเยอะกว่า
ฮ่า แล้วเขาบอกว่าข้างล่างนี่ก็ดูอุ้ยเขานั่งจะทายาหม่องทาอะไรกัน ข้างบนก็โอ้โห
ยังไม่หายหรอ ยังไม่หาย
ยังไม่หายใช่ไหม
ยาหม่องน่าจะหมด อาจจะ พาน้องเข็มไปหาหมอ
เฮ้ย
เอาก็คุณเป็นพ่อหมออยู่แล้วพาไปหาใครกัน
ก็มาหาผมเนี่ยแหละ
EP ต่อไปอ่ะ มันจะ extreme เลยล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
อันนี้น้องเข็มขอไม่พูดแล้วกันนะครับ ขอให้พี่ๆนักข่าวทุกท่านที่อยู่ตรงนี้สัมพี่พีมเอ้ยพี่พลันต่อได้เลยครับ
อ่ะ ยังไงคะ
คือ ต้องบอกก่อนว่า คือเห็นแม่ๆส่งน้ำตาลออนไลน์มา
เออ
EP 6 EP 7 อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็อยากจะบอกว่า EP 8 เนี่ยไม่ต้องส่งมาละ
ไว้
เพราะว่าพระเอกตัวจริงมาแล้ว
ว้าย เธอตอนเนี้ยเจนนิสเหมือนเป็นสาววายอยู่กับเราด้วยเลย ฉันชอบมาก ทุกคำถามเจนิสฮอปตลอดเลยอะเออ
คือนัดหมอฟันไว้แล้ว เพราะว่า EP เนี้ยต้องเหยินมากแน่
ฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวโซขออนุญาตส่งน้องๆนะคะ ไปนั่งประจำที่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินมาดู
โอเคฮะ
EP 8 ด้วยกัน ไปเจนิสไป
ไม่เป็นเลย
เอออุ้ยเรียบร้อยเลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เจนิสนะเจนิสตัวปลอมนะ
เจนอย่าทำให้ผิดหวังเร็ว
เออ ไปด้วย เออ เออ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  ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราส่งน้องๆไปนั่งก่อนนะฮะ เต็มอิ่มอรรถรสในวันนี้ที่แบบเรารอคอยว่าเฮ้ยเราจะเห็นคู่ไหนต่อคู่ไหนบ้างหรือเราจะเห็นแบบ เจนิสแวะคุยกับใครคะชอบมาเจนิสแวะคุยกับเพื่อนหรอยังไงเอาล่ะตอนนี้น้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขมจิราต้องรอด EP 8และเก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันและเจนิส
เป็นไงบ้างคะ
เราหวังมาก
มึง EP นี้ เดือดมากแบบครบรสจนกูเป็นไบโพล่า ชอบอันไหนสุด มันก็ต้องอยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลับบ้านจะไปดูซ้ำ มึงแต่เขินเกินนะมันแบบจัดกัน เกินอะมือแบบคือดูแล้วแบบ
น้ำลายไหลหรือเปล่า
ไม่ไหลแต่ว่ามันขนาดนี้เลยเหรอ
มันดีมาก ดูฟินไม่ฟินดูมือไม่อยู่นิ่งเลยตอนนี้
มันแบบมันฟินหลุดไปเลยอ่ะ
นี่คุณดูเสื้อนี้ขาดหรือเปล่าเป็นรูปะ
คือเสื้อเปียกอ่ะเปียกน้ำลาย
เอาแต่ว่าเมื่อกี้น้ำลาย
ปากไปเลย
อ๋อ
เธอฉันอยากได้ยินเขาเรียกพี่
จริงเรียกให้ดูหน่อยได้ไหม
เธอทำไม เธอ ไหนลองดูสิคะคนดี
พี่
เธอ อย่าเล่นเดียวเธอเป็นอดีตชาติเขา
ลืม
ฟ้าทลายโจรรสชาติอย่างไร น้ำปิงว่ารสชาติยังไงคะคนดี
น้ำปิงว่าค่อนข้างขมเลย
อุ้ยค่อนข้างขมแล้วพี่เก่งว่าฟ้าทลายโจรรสชาติเป็นยังไงคะ
เก่งว่าหวานนะ ไม่อันนี้ พูดจริง
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าถามถึงความรู้สึกดีกว่าวันนี้ได้ดู EP 8 ไปแล้วอ่ะเริ่มเลยจากคุณเติ้ลเลยรู้สึกไงบ้างวันนี้
โอ้ย EP
นี้ไปไหนลูก
ไม่รู้เขาให้หนูอยู่ตรงไหน
อยู่ด้วยกันเธอมาอยู่กับฉันมาเธอมาอยู่กับฉันโอเคเธออยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะคะ
เราเป็นสาววายด้วยกันสองคนโอเคอ่ะพี่เติ้ลรู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ก็เป็นอีก EP ที่รู้สึกว่าสนุกแบบมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจนถึง EP 8 มันแบบมีหลายเรื่องหลายราวมากแบบ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น
เออ
จ้ะไม่อยู่คืนเดียวเนาะ
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้พี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ
คือแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเธอมันร้ายนักนะเข็ม
แหม เพื่อนก็เพื่อนสอนเพื่อนมาขนาดนี้
สอนตอนไหน
ก็ดีใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆครับแล้วก็หวังว่าแฟนๆของเขมจิราจะแบบจะ appreciate ผลงานชิ้นนี้ไปกับพวกเราเหมือนกันครับ
ฉะนั้นไปบอกทุกคนได้แล้วนะคะว่า EP 8 ไม่ขมแล้วนะคะ
ผมครับ
ขมอยู่
นี่ไงยาน้ำสมุนไพรอะไรนะยาน้ำพุตาปลาตะละโจร
ฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรลูก
ไม่แต่ต่อให้ฟ้าทลายโจรจะขมแค่ไหนพ่อครูก็จะบอกว่าหวานจ้า
มาที่พี่พีมบ้างยังไงบ้างคะพอได้ดู EP 8 แล้วรู้สึกไงบ้าง
มีคนรอล้อเต็มไปหมดเลย
รู้สึก คันหัว ขยี้ผมตัวเอง
เออ
ทั้งเรื่องเลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันหนูทำตัวไม่ค่อยถูกฮะ ใช่มันเขิน
ค่ะ
ครับ
คือเขาดูไม่รู้จะพูดเอ่ยอะไรออกมา
เขาดูไม่เป็นตัวเองแล้วว่าตอนนี้
ครับ
จริงเธอ อ่ะเอาอย่างนี้ในสายตาสาววาย ที่เธอได้อยู่ใกล้เขาทั้งสี่คนที่สุดเมื่อตะกี้นี้ พอเธอได้ดูแล้วเธอรู้สึกยังไงบ้าง
คือ EP เนี้ยเหมือนเป็นไบโพล่าเลยอะ
เออ
คือรู้สึกเดี๋ยวกลัว เดี๋ยวฟิน
เออ
เดี๋ยวเสียว
อืม
เดี๋ยวแบบกลับมากลัว คือแกเข้าใจป้ามันแบบครบรสจริงๆอะ
ค่ะ
ก็ชอบอะค่ะ แต่กลับบ้านไปจะไปดูซีนนั้นซ้ำๆแน่นอน
ซีนไหน ซีนคุณยายสี ที่พายเรือหรือซีนไหน
น่ากลัวเกินไม่เอาเราก็เอาแบบซีนแบบฮอปฮอปส
เอิ
ซีนคันหัว
อ เออซีนคันหัวเดี๋ยวกลับไปดูย้อนดู
ลองสัก10 ที
โนโนโนฉะนั้นถ้าย้อนดูต้องดูที่ไหนคะ
ไอฉีอี้อยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องเลิศเลยล่ะ เราจะได้ดูแบบ uncut 2 ชั่วโมงไปเลยล่ะ
ถูก
เอ
Yes.
ต้อง
อ เดี๋ยวตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันกับแฟนๆ ดีกว่า เดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะมาประจำจุดด้านหน้าเลย
เยี่ยมยอดเลยฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญช่างภาพบนเวทีนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นแบบว่าวีฟี่เนาะวีฟี่เนาะโอเค เดี๋ยวขอให้ทีมงานเก็บไมค์ก่อนนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้พี่ๆทุกคนเราจะเห็นทุกคนเลย เพราะว่าฮอเราจะเปิดไฟแล้วนะฮะ ทุกคนเดี๋ยวจอยนับให้นะคะหนึ่งสองสาม เย้ โอเค ทุกคนค่ะ ขออนุญาตทุกคนเปิดแฟลชได้ไหม อยากจะเห็นทะเลดาวจังเลยว้ายสวยมาก ทุกคนลดเลยล่ะลดเลยล่ะลดเลยล่ะ โอเค เดี๋ยวขอกล้อง เดี๋ยวอุ้ยสวยมาก เธอหันไปดูซิเธอหันไปดูน้องปิง ว้ายสวยมาก โอเค ทุกคนมา หนึ่งสองสาม
มึง EP 8น่ากลัวมาก คือตกใจอะเดี๋ยวผีเดี๋ยวเสียว เดี๋ยวฟิน เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ มึงเขินไม่ไหวอะทำไงดีอะ แล้วคือพอเขาจับมือกันใช่ปะฉันก็อยากเห็นกับตาเนื้อ ฉันก็ไม่ฉันก็แบบจับมือให้ดูหน่อยได้ไหมใช้ความเป็นพี่ข่ม เร็วๆจับให้เห็นหน่อย เร็วแล้วฝั่งนู้นด้วยเอาฝั่งนู้นด้วย เอาหมดอะเก็บหมดอะ
มึงคือตอนนี้เราอยู่แบบในที่แบบอึดอัดมาก
ไม่อยู่
เราอยู่ในที่อึดอัดมาก ก็คือแบบ แน่นอะ
ต้นข้าวใช่ไหม
ฮัลโหลไฮโย
เรียวเรียวมากเลยนะ
เราเร็วๆอยู่แล้ว จบแล้วจ้ะ1 วัน